ขอบอกเลยว่ามีความน่ารักนะคะตะมุตะมิมากเลยทีเดียวนะคะ ในกิจกรรมของเราจำกัดเวลาด้วยนะคะแล้วก็จำกัดปริมาณอาหาร
เนี่ยแบบนี้พอดีเลย
ถ้าพร้อมแล้วเจ้าหน้าที่เปิดประตูเลยค่ะ ระวังน้องพุ่งนะคะ พุ่งมาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้วมาแล้วนะคะเงยหน้าตกใจค่ะ ใครยืนชะเง้อไอ้มันมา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 ตัวแรกเลยค่ะ ปีเตอร์หรือเปล่า ตัวแรกปีเตอร์เปล่า ปีเตอร์ ปีเตอร์ โจนาธาน เพนกวินของเราแต่ละตัวเราก็มีชื่อด้วยนะคะ
เอ้าไม่เห็นมาเลย
โจนาธานโจอี้
เดินมาไม่อยู่
เจนนี่ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ เดินโยกมาเลยค่ะ เดินโยกมาแล้ว เดินโยกมาแล้ว มาแล้วนะคะ มาโดยเจ้าหน้าที่นะคะ พี่จิ๊บของเรานะคะ ที่เมื่อสักครู่นี้ไปกำลังลำดับค่ะว่าตัวที่หนึ่งตัวที่สอง
เอาอะไร เอาไม้ไล่ เอาไม้ไล่มา
ตัวที่สาม ตัวไหนจะมาก่อนวิ่งมาก่อนเลยค่ะ หิว หิว หิวค่ะ รอบสุดท้ายของเราในมื้อสุดท้ายของเพนกวินนะคะ ที่ท่านจะได้เห็นความน่ารักนะคะของเพนกวินในสายพันธุ์ของฮัมโบค่ะ
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
มาค่ะ มาด้วยความหิวค่ะ
มาแล้ว ก่อนดูมาแล้ว
นะเป็นรอบเวลาการป้อนเลี้ยงมาแล้วจ้ะมาแล้ว เดินมาเลยนะคะ มาโยกมาโยกมาโยกมา สำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ ที่มีแก้วป้อนเลี้ยงอาหารนะคะ ขอแนะนำนะคะ ในการป้อนเลี้ยงให้กับทุกท่านได้ทราบก่อนว่า ท่านถือแก้วแล้วเดินเหยียบน้ำยาฆ่าเชื้อด้านล่างนะคะ และเหยียบน้ำยาฆ่าเชื้อด้านบน ถือแก้วเดินมาค่ะ เดินมาข้างในเรื่อยๆ งดการจับและสัมผัสตัวเพนกวินนะคะ เมื่อท่านได้อุปกรณ์ก็คือที่คีบ ใช้ที่คีบหนีบหางปลาและก็ยื่นให้กับน้องของเราได้เลยค่ะนะมาแล้วค่ะ โดดน้ำก่อนเลยค่ะนะคะหลังจากที่อยู่ในห้องแอร์อุณหภูมิ ยี่สิบ องศา มาอยู่บรรยากาศภายนอกก่อน โอ้โห ดีดค่ะ แม่ว่ายน้ำเห็นทั้งในน้ำเห็นทั้งด้านบน
โดดตุ้มตุ้ม
ก่อนที่นักท่องเที่ยวนะคะ จะได้มีโอกาสได้ขึ้นมาป้อนเรียนด้านบน เดี๋ยวขอให้น้องทั้ง ห้าสิบ กว่าชีวิตนะคะ ออกมานะคะ สู่อัศจรรย์ด้านหน้าให้ครบก่อนนะคะ และที่สำคัญมีบางส่วนที่ยังหลงเหลืออยู่ด้านในห้องด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่อยากจะเห็นว่าน้องอยู่ทำอะไรฟักไข่ค่ะ ดูแลลูกน้อยอยู่ด้านในนะคะ
ดูได้ปะ
มาเลยค่ะ น้องมาเลยน้องเดินมา ใบไม้กินไม่ได้สำหรับอาหารที่เราป้อนเลี้ยงนะคะ ก็คือปลาทูสดนั่นเองค่ะนะในแต่ละวันในแต่ละมื้อนะคะ ก็จะมีปลาทูสดนะคะ ที่เรานะคะนำมาให้กับนักท่องเที่ยวนะคะ ได้มีโอกาสได้ขึ้นมาป้อนเลี้ยงด้านบนค่ะ น้องมาค่ะ น้องมาค่ะ มาถึงแล้วนะคะ
ปืนนกสาบก็มาแล้ว
จะสังเกตได้ว่าเพนกวินแต่ละตัวที่เราเห็นนะคะ เขาจะมีสายรัดนะคะ อยู่ที่ข้อแขนหรือหัวไหล่ของเขา
อืม
ซึ่งสายรัดตรงนี้ค่ะ เป็นเลขประจำตัวนะคะ เป็นสัญลักษณ์ประจำตัวสำหรับน้องเพนกวินนะคะ
กิ๊กกิ๊กอย่าดึงเสื้อ
อ่ะสำหรับน้องๆคณะนักท่องเที่ยวท่านใดที่มีแก้วนะคะ สามารถเดินขึ้นมาได้เลยค่ะ เดินมาเลย เหยียบน้ำยาฆ่าเชื้อนะคะ จุดแรกนะคะ จุดที่สองนะคะ
ตัวอ้วนอ้วน ตัวอ้วนน่ารักมากเลย
ตอนนี้เดินเข้ามานะ
หนักแล้ว
อืม
ไปขอกินแล้ว
อืม เนี่ยไม่หิวเหรอ <laughs> ว่ายน้ำแล้ว เอาอะไรไปกินอ่ะใบไม้เหรอไปกินใบไม้ เมื่อกี้มันมีตัวอ้วนๆอยู่ใช่ตัวนี้ไหม
นี่คืออีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่เราเปิดให้กับนักท่องเที่ยวนะคะได้
เหมือนไหมนู่นไหมนู่นไหมข้างหลัง
สนใจในการป้อนเลี้ยงสำหรับท่านใด
ไปได้อ้วนๆเนี่ย
ที่ต้องการป้อนเลี้ยงนะคะ สามารถซื้ออาหารนะคะ ให้กับน้องเพนกวินได้เลยบริเวณด้านหน้านะคะจำนวนจำกัดขออนุญาตตรงประตูราวเหล็กด้านหน้าจะไม่พากันยืนนะคะ ท่านใดที่ต้องการจะถ่ายรูปนะคะท่านอย่าไปยืนที่ราวเหล็กด้านหน้า
ไปออกเถอะไป ออกไปเถอะ
เพราะว่าอาจจะเป็นการบดบังสำหรับนักท่องเที่ยวที่
ออกไปอ่ะ
เราไม่บังใครเลย
นั่งอยู่บริเวณด้านหลังได้ด้วยนะคะ
เออเราไม่บังใคร ไปข้างหลัง
อ้อมไปข้างหลังนะ
ไปขอแล้ว อ๋อเดี๋ยวขอโทษ ก่อนเปล่า <laughs> ใครโทรมา ก่อน เนี่ยเหรอ
อ่าสำหรับแก้วนะคะเมื่อท่านได้ป้อนเลี้ยงเสร็จเรียบร้อยแล้ววางแก้วไว้ที่ถังสีน้ำเงินได้เลยค่ะ
มาเรามาดู
แล้วก็ได้เลยนะคะ
อันนี้กันเลย
เชิญได้เลยนะคะ
โอ้อยู่นู่น
ถือแก้วแล้วเดินเข้ามาได้เลยนะคะ
ดูแค่นี้เอง
อ๋อเสื้อมันไปจับ
ดูแค่นี้เองทุกคนไม่ต้องกลัว
ไปดูร้านไหม
ถ้าทุกคนกลัวพวกนั้นก็ไม่ต้องกลัวเพราะดูแค่แป๊บเดียวเอง
แกมเพชรก่อนนะ
เชิญได้เลยนะคะใครมีแก้วอย่าเพิ่งป้อนเลี้ยงตรงทางขึ้นนะคะเดินเข้าไปด้านในก่อนนะคะทางออกจะอยู่ด้านโน้นนะคะทางออกอยู่ด้านโน้นนะคะ
ร้านสวยมากเลย
ร้านนี้คนเยอะ
มันมีร้านที่มันมีตุ๊กตาอ๋อไงหมูตุ๊กตาหมูเด้งไง
ค่ะสำหรับนะคะในรอบสุดท้ายของวันนี้ สิบสี่นาฬิกาตรงนะคะกับกิจกรรมพาเหรดเป็น
แขนหน่อย